เกษตรอินทรีย์เป็นนโยบายของรัฐบาลและกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่ต้องเร่งขับเคลื่อนการดำเนินการให้เกิดเป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้น เพื่อปรับทิศทางการผลิตภาคเกษตรให้เป็นกระบวนการที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม จังหวัดสิงห์บุรีได้ดำเนินการตามนโยบายกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มาตลอด จนถึงปัจจุบันมีเกษตรกรได้รับมาตรฐานเกษตรอินทรีย์จำนวน 8 แหล่ง กระจายอยู่ทุกอำเภอของจังหวัดได้แก่ 1. อำเภอเมืองสิงห์บุรี ตำบลโพกรวม ร้อยตรีบัญชาเพชรรักษ์ ชนิดพืช ผักสลัด คลอส ผักกาดขาว และฟักทอง 2. อำเภอค่ายบางระจัน ตำบลท่าข้าม นางนิตยาศรีสุพรรณ เห็ดนางฟ้าภูฐาน อำเภอพรหมบุรี ตำบลโรงช้าง นางพเยาน้ำใจสัตว์ เห็ดนางฟ้า กวางตุ้ง กระเพรา และตะไคร้ 4. อำเภอท่าช้าง ตำบลวิหารขาว นางเตือนใจน้ำใจสัตว์ เห็ดนางฟ้า อำเภอบางระจัน ตำบลโพชนไก่ นายชยุตโตสำราญ ผักและฝรั่ง และ 6. อำเภออินบุรี ตำบลทับยา นายชูศักดิ์เพชรพูน ข้าวขาวดอกมะลิ 105 ตลาดสินค้าและผลิตภัณฑ์อินทรีย์ ทุกท่านสามารถเลือกซื้อได้ที่ตลาดเกษตรกรสิงห์บุรี และตลาดจริงใจห้างท็อปพลาซ่า ในราคาย่อมเยา ขอเชิญทุกท่านนะคะ